สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Menulocky Channel นะครับ เนื่องจากว่ามีน้องคนหนึ่งได้ Donate นะครับผมนะ เงินจำนวนหนึ่งมาให้ผมในการที่จะมาเปิดกล่อง Loot Box นะครับ อ่า Overwatch Anniversary ทั้งหมด ห้าสิบ กล่องด้วยกันนะครับนะ อันนี้มีกล่องธรรมดาปนด้วยนะครับผม โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมนะ ก่อนอื่นคลิกไปที่ Loot Box ตรงนี้ น้องๆคงจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่ากล่องในส่วนของ Anniversary Loot Box เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นของตัวละครหรือว่า skin ใหม่ๆก็ดีนะครับผม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว โอเค เราจะมาลองเปิดอันแรกชิมลางก่อนเลยนะครับผมนะ กล่องแรกนะครับสำหรับ Anniversary Loot Box นะครับ มาดูกันว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับผมนะ เราจะมาลองดูกันว่าระหว่างเกมนี้กับเกม อาร์ โอ วี เนี่ยที่ผมชอบเล่นเนี่ยนะครับ มันจะเกลือเหมือนกันหรือเปล่า มันเป็นที่ดวงของคนหรือว่ามันเป็นที่เกมมันแน่ โอเคนะครับผมนะ เดี๋ยวมารุ้นกัน โอเคครับ กดครับ เอาคำว่า L แล้วกันนะครับ จากคำว่า luck โชคดี สเปรย์ทั้งนั้นนะครับ เค็มชิบหายเลยครับผม นั่นแหละฮะ เริ่มมาก็ลางชักจะ เริ่มชักจะมีกลิ่นแล้วนะครับนะ ลางชักจะไม่ดีด้วย เอาละครับ กดอีกรอบนะครับมา ยิงครับ อืม คราวนี้มีสีม่วงเว้ย โอเค ส่วนมากจะเป็นรูปอันใหม่ๆทั้งนั้นนะที่ผมยังไม่มี อันนี้อะไรเนี่ย ท่านั่งของโรทฮอกนะครับผม เป็น Victory Pose นะครับ อันนี้ก็คือ Emote นะครับ เป็นท่าทางนะในเกมที่ใส่ได้เรื่อยๆนะครับผม โอเค เท่อยู่ เท่อยู่ โอเคครับนะ ยังเหลือตั้ง สี่สิบ กว่ากล่องนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นก็รีบกดเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวจะยาวเกินนะครับผม ระเบิดจงสีทอง อืม เอาว่าซ้ำเต็มเลยท่านผู้ชม ซ้ำก็โอเคนะ ได้เงินนะผมนะ ถ้าเกิดสะสมได้ครบ สามพัน เนี่ยก็เอาไปแลก skin สวยๆได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันต่อนะครับ อ่า คราวนี้ตัว โอ บ้าง เปิดครับผม จงมาสีทอง อืม ได้ skin เหมือนแต่ผู้ชมแต่มันซ้ำด้วย โอ้โห skin สีชมพูครับนะ โอ้ นี่ก็ซ้ำ นี่ก็ซ้ำเว้ย ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ครับผม เปิดต่อไปสีทองจงมา โอ้ย ผมรู้สึกแย่มากเลยเนี่ย <laughs> ถ้าให้พูดตามตรงนะนี่ผมเปิดมาเท่าไหร่นะ เอ่อ ก็ปาไปประมาณห้ากล่องแล้วนะครับผมนะ ไม่โอเคอย่างแรงเลย ไม่โอเคเลย ถ้างั้นเดี๋ยวเอาใหม่ครับ เอาละครับ กล่องต่อไปนะครับผมนะท่านผู้ชมครับ จงมีสีทอง เฮ้ยเหนื่อยใจ <laughs> Fuck นี่เดี๋ยวก่อนนะถามจริงว่าเราเนี่ยมันจะไม่มีดวงเรื่องพวกนี้เลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือ โอ้โห จะเกือบสิบกล่องแล้วเนี่ย คือแม้กระทั่ง skin ที่เป็นสีม่วงก็ยังไม่มีเลยครับท่านผู้ชมครับ เอ้ย อืม โอเค มีของใหม่มาสองอ่ะนอกนั้นก็ซ้ำอ่ะ กดอีก นั่นแหละท่านผู้ชมครับ ความหวังจงมา เออ สีม่วงอะไร ซ้ำด้วย เออ ชิบไก่เอ้ย อุ้ยแต่นี้สวยอ่ะ เฮ้ยที่ผมยอมรับนะ ไอ้ skin โอริสานี่สวยจริง สีสวยมากเลยครับนะ ใส่ดีกว่า อืม โอเคอ่ะ <laughs> สวยกว่าสี original มันอีกนะครับผม โอเคครับ เปิดต่อไปเลย เอาเลยครับผม จงมา อืม ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชม เอาใหม่ครับ อีกสามสิบสามกล่องครับสำหรับ Anniversary Loot Box เปิดเลย ฉลอง ฉลองหนึ่งปี ดูสิเกลือกี่อันแล้วเนี่ย เฮ้ยแม่งล่อไปสิบกล่องแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เปิดอีกครับ เปิดอีก เอาเลยครับผม เปิดครับ สีทอง สีทอง yes โอ้ดีว่าด้วย วู้ฮู้ตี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 น ว้าวในที่สุดครับผมนะ ได้ดีว่ามาแล้วนะครับ ชุดเป็นอาเจอายุเอ่อยุคปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับผมนะ แหม so classic มากเลยนะครับเนี่ย แต่ผม ผมว่าก็โอเคนะ ช่วงนี้ได้ skin ดีว่าบ่อยมากเลยนะครับผมนะ ตั้งแต่ช่วงโอลิมปิกมานะครับนะ จนถึงล่าสุดนี้ก็ไปทำเอ่อกิจกรรมนะครับเอ่อ Nexus Challenge นะครับผมนะ ของเกม Hero of the Storm ก็ได้มาอีก skin หนึ่งนะครับ แล้วก็ยังได้อีก skin หนึ่งนะครับผมนะ จากการเปิดกล่องอันนี้นะครับผมนะ skin ดีว่านี่จะเยอะไปไหน รวมถึงท่า Victory Pose ด้วยนะครับผมนะ ท่าหัวใจนะครับ กูปิ๊งกูปิ๊งกูวับนั่นแหละฮะ โอเคครับ จัดไปครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เงินอีกจำนวนหนึ่งนะครับผม โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เปิดกล่องต่อไปเลยดีกว่าครับ เฮ้ย มันเริ่มได้แล้วว่ะ เริ่มได้แล้วว่ะ สีทองอีกครั้งได้ไหม ไม่ครับ สีม่วง มันเป็น โอเค โอ้ยได้ท่าเต้นครับผม ลำไทเก๊กของเซนยต้านะครับ ดูดิ เออเป็นไง เท่ไหม ลำไทเก๊ก แหม อยากเปิดเพลงให้ฟังจังเลย เอาเพลงมา อืมอืม โอเคนะครับผมนะ อ่า นี่ก็ถ้าเกิดมีสัญลักษณ์เป็นรูป Overwatch สีทองด้านหลังนะครับ ก็คือเอ่อของ Anniversary นะครับผมนะ นอกนั้นก็คือเป็นของขยะที่มีอยู่แล้วนะครับ โอเคครับเหลืออีกสามสิบกล่องนะครับผมนะลุยกันไปนะครับผมนะ เปิดเลยครับ โอ้โห ไปเยอะขนาดนี้ อืม มันไม่มา โอ้โห สีสวยนะเนี่ย คือเออแปลกนะ skin ธรรมดาของโอริสาเนี่ย สีมันสวยมากเลยนะครับนะ ดูดิ เมื่อกี้ก็สีฟ้าไปทีนึงแล้ว คราวนี้ก็สีออกม่วงๆเหลืองๆนะครับ ไล่โทนกันสวยมากเลยอะ โอเคครับผมนะ อันต่อไปครับ นั่นแหละฮะ จังหวะนี้ต้องทองแล้วล่ะ อืม มันสีทองแค่ตอนระเบิดครับท่านผู้ชม ฟัก เอาครับ อันต่อไปครับ อันต่อไปครับ สีทองครับ สีทอง เออสีทองเว้ยเออนี่ โอ้ย ไม่ใช่นะครับ มันเป็นอันเก่านะ มันเป็นฟาร่า กันดั้มนะครับผมนะ Thunderbird นะครับผม อือหือ ตายแล้ว โอ้ผมเพิ่งได้นะครับเนี่ย แหม ตอนแรกคิดว่าเป็นสีทองของ กิจกรรม Anniversary นะครับผมนะ ไม่ใช่นะครับ แหม เก่ากึกมากเลยนะท่านผู้ชมครับ เหลือยี่สิบเจ็ดกล่องครับผมจงมาครับ อืม แหม มันเฉลี่ยได้ ห้าหก กล่องทีทองหนึ่งเว้ย มีอันซ้ำอันหนึ่งด้วยท่านผู้ชม อันนี้เป็น voice line นะครับผมนะน่า โอเค Did I miss something นะครับ อันนี้เป็นของ Anniversary แน่นอนนะครับ เอาละครับ Open Loot Box ครับ อันต่อไปครับ ไม่ได้ skin ขอท่าเต้นก็ได้ เอามา อือขอบใจมาก ยี่สิบห้ากล่องครับ อันต่อไปครับท่านผู้ชมครับ จงเปิดครับ มาแล้วครับ มาครับ สีทองครับ โอ้ยได้แค่สีม่วง เฮ้ย อันนี้เอ้ยท่าเต้นลูซิโอป่ะวะ โอ้โห ไม่ใช่ครับผมนะ อันนี้ไม่ใช่ท่าเต้น Anniversary ของลูซิโอแน่นอนนะครับผมนะ มันเป็นท่าที่มีอยู่แล้วว่ากันเถอะ ท่าเต้นของลูซิโอเนี่ยมันจะเป็นท่าเต้นเอ่อฮิปฮอปนะครับ เต้นแบบโรลเลอร์สเก็ตนะครับผมนะ มี reference อยู่นะครับ โอเคครับผมนะ กดอีกครั้งนะครับ จังหวะนี้มันต้องได้แล้วล่ะ มันต้องได้แล้วล่ะใส่สีม่วงเว้ย เป็นอะไรวะ เอ้ย ท่าเต้น ได้ท่าเต้นของเทรเซอร์ครับผม นี่ดูท่าเต้น อ่า เพลงมา อ่าครับผมอันนี้มันเป็นท่าเต้นของเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนมันเหมือนบรอดเวย์ในอังกฤษนะผมนะเป็นยุคปีหนึ่งเก้าสองศูนย์นะครับนี่ครับ reference นะครับผมนะโอเคครับสุดยอดมากเลยนะครับนะแต่ผมไม่ได้เล่นเทรเซอร์ดีประเด็น what the fuck เนี่ยมันได้มาหลายรอบแล้วนะตั้งแต่กิจกรรมคราวที่แล้วนะครับช่วง Uprising เนี่ยผมก็ได้ skin เทรเซอร์มาโดยไม่ได้นัดหมายนะครับผม ไอตัวที่ไม่เล่นเนี่ยไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับโอเคครับกดครับ นั่นแหละฮะจงเปิดครับเปิดครับอืมเกลือแดกเค็มมากเลย อู้ อ่าขอกินน้ำแป๊บ นั่นแหละฮะโอเคครับแล้วเดี๋ยวไปลองกดที่ตัว E ดูบ้างแล้วกันนะครับ Everyone good luck ครับผมนั่นแหละฮะมีสีม่วงครับขอท่าเต้นครับโอ้โหเป็นทองซะอย่างนั้นเนี่ยตอนนี้สะสมได้ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า โกลแล้วนะครับผมนะไม่จะถึง สามพัน ไหมวะเนี่ยนะอย่างน้อยขอซ้ำได้ไหมเอาไปเป็นโกแทนก็ยังดี โอเคนะครับผมนะจังหวะนี้นะครับกด X แป๊บหนึ่งนะครับผมนะท่านผู้ชมครับเอาละครับสีทองจงมานะครับผม โอ้โห เกนจิวะครับแล้วก็นี่คือคือ voice line ของ ซอมบรานะครับผมนะใน แบบเวอร์ชัน anniversary เฮ้อ แกพูดเสร็จหรือยังเนี่ย <laughs> โอเคประมาณนั้นนะครับผมนะเอากดต่อครับผมนะเหลืออีกไม่กี่กล่องแล้วนะครับนะนับเวลาถอยหลังนะครับสู่ความว่างเปล่านะครับผมนะโอ้โห โอ้สาว victory pose นะครับผม ผมก็เล่นค่อนข้างบ่อยนะแต่เล่นไม่เก่งอะเวลาเล่นกับคน <laughs> โอริสามีประโยชน์มากนะครับเวลาเล่นกับโหมดพิเศษนะครับนะอย่างเช่น Uprising ที่ผ่านมานี่ก็เป็นตัว main เลยทีเดียว นะจริงๆมันเล่นกับคนก็ดีนะครับแต่ผมเล่นไม่เก่งตัวนี้ โอเคครับแล้วหลังจากนั้นก็เอาตัว P นะครับผมนะท่านผู้ชมครับ เปิดครับผมนะอีกนิดเดียวครับปีครับปีครับโอ้โห เปมาจากความว่างเปล่านั่นไงฮะซ้ำเลยครับสองอัน โอเคครับเอาคำว่าทีมันแล้วกันนะครับ ทาเลนจากคำว่าพรสวรรค์ไง อะเฮือ อะเฮือ โอเคครับซ้ำครับผมนะเงินนะครับแล้วอันนี้ก็ได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหห้าสิบ currency อุบาทมากครับน้ำมันมีสูงสุดสองร้อยนะครับผมเอาละครับจังหวะนี้นะครับกดต่อครับ เอาละครับจงเปิดมา สีม่วงได้ไรได้ไรได้ไรฮันโซท่าเต้นฮันโซไอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกัน นี่เป็นไงเขาเรียกว่าท่าเต้นอะไรนะของญี่ปุ่นนะครับผมนะ ผมจำได้ว่าน่าชื่ออะไรนะ เอ่อบูชิโด dance อะไรสักอย่างนี่แหละครับนะถ้าจำไม่ผิดนั่นแหละฮะ มี reference นะครับนะมี reference เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดู อืม อืมโอเคนะผมนะก็ได้ตัวที่ไม่เล่นอีกแล้วนะครับและอันนี้ก็ voice line ของแม็กคี backer up อืม bunker up อ๋อโอเคน่าจะเป็นหลบหลังบังเกอร์แล้วผมนะประมาณนั้น เอาละครับผมนะแล้วก็มีสเปรย์ของใครเนี่ย รถฮอกนะครับผมนะโอ้โหเป็นปืนแล้วก็มีบดข้าวโพดออกมากลายเป็นป๊อปคอร์นนะครับอ่าโอเคโอเคอันนี้สเปรย์ผ้าปิดตาของอาณาแน่นอนนะครับผมโอเคครับเหลืออีกสิบหกกล่องเท่านั้นนะครับผมนะกดไปครับกดไป นั่นแหละฮะจะออกมาสีทอง อืมซ้ำซ้ำเอาละครับต่อไปนะครับผมนะยังไงครับยังไงครับเอ้ยสีม่วงได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเป็นเงินว่ะท่านผู้ชมโอ้โหเท่ว่ะเอออันนี้แต่นี่ซ้ำนะผมมีแล้วครับ โอเคครับหนึ่งร้อยห้าสิบ currency นะผมนะสำหรับสีม่วงแล้วออกมาเป็นก้อนทองนะครับผม อันนี้ถ้า Victory Pose สงสัยยังไม่มีนะครับโอเคครับสิบสี่กล่องสุดท้ายนะครับผมนะสำหรับกล่อง Anniversary Box นะครับผมเปิดเลยครับนั่นแหละครับจงงอกออกมาอืมแปะแปะไม่เม สีทองครับทองสองเองนะครับวันนี้ทองสองเองนะครับผม ไม่ได้อีกแล้วอุ้ยตาโพสอีว่าสามกูเพิ่งได้เมื่อตะกี้นี่เองโอ้ย fucking shit ดูครับห้าสิบ currency อีกแล้ว โว้ยแม่งจะถึง สามพัน ไหมก็น่าจะถึงอยู่ครับนะโอเคครับกล่องต่อไป ไม่ให้กูลุ้นเลย โอเคครับต่อไปกดตัวทีนะครับผมว่าทีอีกรอบ นั่นแหละครับสีทองจงมา บัดบายบาย โอ้สเปรย์อันนี้สวยนะ เออเป็นสเปรย์ที่สวยดีครับแต่แม่งคือแบบโอ้โหไม่ไหวว่ะ เกลือแดกเกินอันนี้ก็คือซ้ำนะครับ duplicate นะครับผมนะเป็นท่า pose ก็เลยได้มาอีกสิบห้า currency นะครับผมนะ โอเคตอนนี้ สองพันแปดร้อย แล้วนะครับผมนะจะเอาไปซื้อ skin ได้แล้วอย่างแน่นอนนะครับผม เอาละครับอีกนิดเดียวครับสิบกล่องเท่านั้นนะครับ Anniversary ครับผมสีทองจงไปทีไอ้สีม่วงสองเว้ยม่วงสองโอเคครับได้ skin ระบำหน้าทองเลยครับผมนะนี่แหละครับ Bollywood dance ครับของ อ่าอาเจซิเมตราของเรานะครับผมนะนะเปิดเพลงมาเลยครับ ตึงดึงดึงตึงตึงตึงดึงดึงดึงตึงตึงตึงดึงดึงดึงตึงตึงตึงอ่ามาเรียบร้อยนะครับผมนะอ่า Bollywood dance นะครับผมนะเรียบร้อยครับของซิเมตราครับได้มาแล้วครับอันนี้อะไรของแม็กคีว่ะ โอเคครับเป็นท่า อ่าท่า emote เฉยๆนะครับนะท่าเล่นๆว่างั้นเถอะอืม อันนี้ก็ Victory Pose นะครับผมนะโอ้โหแม่งโคตรเก่าเลยโอเคครับผมนะสีทองจะออกมาอีกสักกล่องหรือไม่ครับขอสีทองครับสีทองโอ้ย Anniversary ซ้ำอีกแล้วนะครับนะเกนจิแหมทั้งสเปรย์และทั้งไอคอนเลยนะครับผมนะแม่ง ไก่เอ้ยอะไรวะเนี่ยระเบิดครับจงออกมา เท่าไหร่เนี่ยห้าสิบโอเคสองพันเก้า สองพันเก้าร้อยหกสิบแล้วนะครับผมนะได้ skin confirm ชัวร์ๆแล้วหนึ่งตัวหรือเปล่า ยังไงหรือเปล่าสีม่วงครับคราวนี้นั่นละฮะโอ้โหจังแรดติดไฟนะผมนะไม่ไม่ซ้ำด้วยว่ะเวรกรรมแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเปิดมานะครับสี่สิบกว่ากล่องนะครับผมได้ทองสองอันเองครับผมโอ้โห Overwatch Anniversary นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะเติมเปิดนะครับผมนะดูนะครับดู ดูแล้วเรียนรู้ว่าเป็นตัวอย่างนะครับผมนะไอคอนกับสเปรย์มันช่างเยอะเหลือเกินนะครับผมเอาละครับต่อไปตัว P ครับชื่อผมปาล์มนะครับผมนะต้องเป็นลางดีแน่นอนครับผมสีทองจะออกมาเอ้ยได้ม่วงก็ยังดีโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันเป็น currency แล้วท่านผู้ชม โอเคนะครับผมนะหนึ่งร้อยห้าสิบครับตอนนี้มี สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ แล้วคงจะได้ skin อะไรสัก skin หนึ่งแหละครับนะจังหวะนี้ เอาละครับต่อไปครับกดอีกรอบนะครับสำหรับตัว N นะครับ Never ครับ Never give up ครับผมนั่นแหละฮะจงออกมาโอ้โหแม่งสเปรย์เต็มไปหมดครับเอ้ยท่าเต้นไม่ใช่นะครับมันคือ emote นะครับผมนะเออก็ท่าเต้นแหละถูกแล้วโอเคนะมันคือท่าเต้นแอโรบิกนะครับผมนะเออของซาย่านะครับเป็นท่าเต้นแอโรบิกนะมี reference อยู่ครับจัดไปครับ โอเคนะครับผมนะสุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็ก็เล่นนะครับซาย่าเนี่ยเออโอเคนะอย่างน้อยก็เอามาแล้วได้ใช้นะครับผมโอเคครับสี่กล่องสุดท้ายครับจัดไปครับ อะเจือโอ้โห โอ้โหแม่งแดก เกลือมากเลยท่านผู้ชมครับ Victory Pose หนึ่งแล้วก็ skin หนึ่งโอ้โห ตายแล้ว ไม่มีอะไรครับเหลืออีกสามกล่องสุดท้ายแล้วครับผมนะเอาละครับรวบรวมพลังนะครับผมจงออกมา อืม อ่าถึงเวลาที่จะต้องส่องประกาย โอเค ส่องประกายเหลืออีกสองกล่องนะโอ้โหอีบินสตันเอ้ยแม่งกูไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้กล่อง Anniversary เนี่ยทำไมมันไม่ให้ออกแต่ของ Anniversary วะมึงจะเอาของธรรมดาดัดๆที่มีอยู่แล้วมาบวกทำไมเนี่ย Fuck โอ้โหท่านผู้ชมครับสี่สิบกว่ากล่องนะครับตอนนี้เหลือเพียงสองกล่องสุดท้ายแล้วนะครับกับสองทองนะครับที่เพิ่งได้นะครับแล้วประเด็นคือแม่ง มีทองของ Anniversary แค่กล่องเดียวด้วยนะผู้ชมนะครับไอ้ฟาร่าอันนั้นน่ะ โอ้โหแม่งเป็นทองเก่าด้วยนะครับนะโอ้โหตายแล้วครับแม่งเกลือชิบหายวายวอดเลยครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้นะครับผมนะโอเคครับต่อไป L นะครับจากคำว่า luck ครับโชคดีนะครับผมนั่นละฮะจงออกมาครับจงออกมาครับสีทอง yes สีทอง Oh my fucking god Tracer อีกแล้ว Tracer Anniversary กันท่านผู้ชมนะในชุดของเอ่อเด็ก เขาเรียกอะไรล่ะ street paint นะครับนักพ่นกำแพงโดยเฉพาะเลยนะครับผมโอ้ตายแล้วอุตส่าห์ได้ทองทั้งทีนะครับทองตัวที่เราไม่เล่นอีกครับท่านผู้ชมครับอืมนั่นยังไงเรา เอายังไงเราเอาเลยครับกล่องสุดท้ายแล้วนะครับนะดูแล้วไม่ต้องลุ้นแล้วครับนะไม่น่าจะได้ทองแน่นอนนะครับได้ทองมาแล้วแบบนี้นะครับผมนะเอาครับ X ครับผม X นั่นแหละครับจังหวะนี้นะครับขอครับเกลือแดกแล้วท่านผู้ชม โอเคครับได้ท่าเต้นมาบานเบอร์เลยครับอย่างน้อยขอท่า Sunny Dance ของ ของหนูเหมยก็ยังดีนะครับผมนะอ่า reference ก็คือแฮแฮยูไกนะครับผมนะจากเอ่อซูซูมิยะฮารุฮินะครับอนิเมะที่เราเคยดูกันเมื่อสมัยประมาณสิบปีที่แล้วนะครับผม โอเคครับต่อมาเป็นกล่องธรรมดาอีกเก้ากล่องนะครับนะดูซิว่าจะได้ทองไหมนะครับนะ Anniversary นี่ไม่คุ้มค่าเลยครับสองทองนะครับผมนะสำหรับ Anniversary นะครับแล้วก็หนึ่งทองสำหรับไอชุดที่มันไม่ Anniversary นะครับโอเคครับกดครับ เอาละครับไปครับสีทองโอ้เย่ โอ้โห อะไรเนี่ยมาเปิดกล่องธรรมดาปุ๊บแม่งได้สีทองเลยท่านผู้ชมดูครับดูครับโอ้โห Nevermore นะครับ Reaper นะครับโอเคครับถือว่าเท่อยู่นะครับแล้วเป็นตัวที่ผมเล่นค่อนข้างบ่อยด้วยนะครับ อ่าโอเคอยู่นะครับแล้วทำไมมันถึงไม่ได้ไม่ได้ในเกาะ Anniversary แทนแล้ววะเนี่ย โอเคนี่คือ skin นะผมนะสวยอยู่สวยอยู่นะครับสีนี้แล้วก็ท่า Victory Pose ของซาย่านะครับโอเคครับ ร้อยห้าสิบนะครับผมนะโอเคครับเหลืออีกแปดกล่องครับสู้ๆครับสู้ๆนั่นแหละครับจังหวะนี้ครับเปิดต่อเลยครับเกลือแดกครับผมเกลือแดกโอเคครับรู้แล้วครับรู้แล้วไปครับไปต่อครับกล่องต่อไปครับผมท่านผู้ชมครับเร็วๆครับเร็วๆครับทำเวลาครับอืมสันขวานเอ้ยแม่งแดกกูอีกแล้วเฮ้ยเร็วๆเอานี่ใช้วิธีเปิดเร็วแล้วนะครับเปิดสิบกล่องได้พร้อมกันผมเปิดไปแล้วเออเอาเข้าไปเกลือเกลือชิบหายเออ เอาละครับกล่องต่อไปครับท่านผู้ชมครับระเบิดออกมาครับระเบิดสีทองอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โห กูคิดว่าทอง skin ห้าร้อย currency นะครับผมนะตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สามพันเก้าร้อยสามสิบ แล้วนะครับสะสมไม่ได้ สี่พัน นะครับซื้อ skin ธรรมดาได้สอง skin เลยนะท่านผู้ชมครับมองโลกในแง่ดีนะครับ Positive Thinking นะครับผมจังหวะนี้นะครับกดตัว E นะครับเอาออกมาออกมาครับเกลือครับนะเมื่อกี้ทองมาแล้วครับมันต้องเกลือสักห้าครั้งนะครับผมนะอ่ามันเป็น meta ของเกมนะครับท่านผู้ชมครับยังไงครับเกลืออีกแล้วนะครับสเปรย์ทั้งนั้นเลยครับแล้วก็ทองโง่ๆอีกห้าสิบ currency นะครับผมเอาละครับสองกล่องสุดท้ายแล้วนะครับความหวังจงมานะครับเปิดเพลงแป๊บครับอืมนั่นแหละครับบิวครับบิวโอเคครับนั่นแหละฮะขอเพลงครับขอเพลงเอาละครับความหวังจงมาครับรวมพลังเป็นหนึ่งและจงออกมานะครับสเปรย์นะครับผมนะโอ้โหได้ได้ได้ซ้ำครับผมซ้ำทางนั้นเลยครับได้มาอีกห้าสิบ currency นะครับเป็น สี่พัน currency เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะซื้อ skin ได้สอง skin แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อท้ายนะครับว่าจะไปซื้อ skin อะไรกันดีนะครับผมโอเคครับก่อนสุดท้ายสำหรับ loot box ธรรมดานะครับผมนะกดอีกทีนะครับจังหวะนี้นะครับผมและระเบิดขึ้นมาครับโอ้ ซัม เกลือแดกครับ เกลือแดก นั่นแหละท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือทั้งหมด ห้าสิบ กล่องนะครับ Anniversary บวกกล่องธรรมดานะครับผมนะ และเราก็ได้รู้เป็นที่ได้ชัดแล้วว่าเปิดกล่องธรรมดาแม่งมีโอกาสได้มากกว่า กล่องของ Anniversary ซะอีกครับท่านผู้ชม โอเคครับงั้นเดี๋ยวมาดูในส่วนของ Hero Gallery กันนะครับนะว่าเงินทั้งหมด สี่พัน กว่านั้นเอามาซื้ออะไรได้บ้างนะครับ โอเคครับในส่วนของตัวแรกนะครับเกนจินะผมนะเป็น skin ที่สวยมากเลยนะครับเอ่อเดี๋ยวก่อนผมดูผิดนี่มันอาวุธนี่หว่า โอเคเอ่อ skin โอเคอะไรงั้นก็เซนไตนะครับผมนะ สามพัน นะครับสามารถแลกได้เลยนะครับผมนะนะครับจ่ายไปครับเปไปครับ สามพัน นะผมนะตอนนี้มีอยู่ สี่พัน นะครับอันนี้เป็น skin ที่ใครๆหลายๆคนอยากได้นะครับใน Anniversary คราวนี้นะครับผมนะเพราะเท่จริงๆนะครับแต่ก็ผมก็ไม่อยากได้อยู่ดีนะเพราะว่า ไม่ได้เล่นเกนจินะครับผม จริงๆอยากได้แม็คครีมากเลยนะแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันไม่มีนะ ไหนมี Black Watch ไหมนี่แหละครับเสียดายนะที่ผมปลดล็อกไม่ได้นะมัน มีแค่ในช่วง Uprising Loot Box เท่านั้นนะครับผม โอเคมามาดูกันว่ามาดูกันดีกว่าว่ามีของใครบ้างนะครับที่พอจะปลดล็อกได้ของเหมยนะครับ Beekeeper นะครับนะ ชุดเหมือนกับเป็นนักบินอวกาศนะครับแต่ว่าความหมายของชื่อ Beekeeper เป็นคนเก็บผึ้งนะครับผม แล้วก็อีกตัวน้ำแข็งที่อยู่ข้างหลังนะเป็น skin ผึ้งด้วยนะครับนะ ก็ไม่ได้ชอบอะไรมากนะครับผมนะถึงแม้มันจะดูน่ารักก็ตามทีนะ โอเคครับมีตัวไหนอีกครับที่น่าสนใจครับวินสตันนะครับผมนะไหนดูหน่อยสิวินสตันไม่มีนะครับผมนะเยติก็ซื้อบทได้แล้วนะครับมันต้องมีในเอ่อ Winter Loot Box เท่านั้นนะครับผมเคยทำ คลิปไปแล้วนะครับว่าเปิดกล่องแล้วไม่ได้นะครับผมนะเป็นอะไรที่ซวยมากเลยครับ ไหนขอดูไรฮาร์ดหน่อยดิไรฮาร์ดจริงๆผมมี skin สุดเท่อยู่แล้วนะ อืม มีตัวไหนดีครับท่านผู้ชมอ่ะรีเปอร์มา ไม่มีนะครับผมนะไม่มี ผมจำไม่ได้แล้วว่ามี skin ตัวไหนบ้างนะที่มี skin Anniversary นะครับผมลูซิโอรู้สึกจะมีนะอ่าลูซิโอมีครับนี่ไงแจสซี่นะผมนะเท่อยู่นะครับนี่ เป็นชุดแบบ steampunk นะครับผมนะเห็นไหมบีสีทองอารามเลยพันรอบตัวนะครับแล้วก็ใส่ชุดแบบทักซิโดนะผมนะเท่ดีครับนะมีแว่นดำด้วยนะครับสวมหมวก โอเคก็เท่ดีนะและเป็นตัวที่ผมเล่นค่อนข้างบ่อยด้วยก็เดี๋ยวผมขอดูตัวอื่นก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิด ไม่มีตัวไหนก็จะเอาตัวนี้แหละอันนี้ฮันโซครับมีแน่นอนนะผมนะแต่ผมไม่ชอบเท่าไหร่อ่ะเนี่ยไซเบอร์นินจาเนี่ย เห็นไหมมันชุดออกมาสไตล์คล้ายๆเกมพวกเทนชูนะผมนะพวกเกม นินจายุคอนาคตนะครับ อืม มีตัวไหนอีกนะ เมอร์ซี่ล่ะ จริงๆอยากได้ท่าเต้นเมอร์ซี่มากเลยนะครับนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้แล้วมันไม่มี โอเคนะครับผมนะ ไม่มีจริงๆมา ท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นก็คงจะ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แล้วแบทเชียนนะ โอเค ดันบักกี้นะครับผมนะ เออ ได้อยู่ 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 เฮ้ย เท่อยู่ครับนะ ผม ผมเอาตรงนี้แหละ โอเคครับ ดันบักกี้นะครับผมนะ โอเค ถือว่าเป็น นะ เป็น skin ของแบทเชียนที่เท่มากเลยนะครับนะ ซึ่งผมโอเค เอาตัวนี้แหละปลดล็อกเลยครับ โอเคครับ สามพัน เครดิตครับ จัดไปครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ Equip ครับ ดันบักกี้นะครับผมนะ โอ้โห เท่จริงๆครับ แล้วเหลืออีกพันหนึ่งนะครับผมนะ ซึ่งก็จะเก็บไว้ซื้อตัวที่ต้องการต่อไปในอนาคตนะครับผมนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Anniversary Loot Box นะครับ รวมกล่องธรรมดาไปด้วยก็เป็น ห้าสิบ กล่องนะครับผมนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมนะ แล้วหวังว่าทุกท่านคงจะโชคดีกับผมนะครับนะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม สวัสดีครับ